สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาตัดหญ้าที่วัดนะครับร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันนะครับช่วยกัน มาทำความสะอาดวัดวารามนะครับอันนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ ที่วัดเรามา ช่วยกันมีผู้ใหญ่บ้านก็มานะครับนี่มา ทำด้วยกันนะพี่น้องมาเฮ็ดน้ำกันแต่ว่าเครื่องสิติดหรือไม่มาเบิ่งครับเครื่อง เก็บไว้ในนานแล้วครับไม่รู้ว่ามันจะติดไหม จะมา พาพี่น้องดูว่าเครื่องเก็บไว้ประมาณ สองสาม เดือน มันจะมีอาการแบบไหนนะครับเครื่อง เก่าเครื่องใหม่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเก็บไว้นานมันจะติดยากหน่อยนะครับ แล้วเรามาใส่น้ำมันกันก่อนนะครับอันนี้เป็น นะครับเครื่องเก่าๆหรือว่าเครื่องกลางๆนะครับส่วนมากจะมีปัญหา ทิ้งไว้ประมาณเดือนสองเดือนมันจะติดยากหน่อยนะครับ ก็จะมาพาพี่น้องมาดูว่ามันจะเป็นเหมือนที่ว่าไหมนะครับ มาลองดูนะครับ เรามากดน้ำมันขึ้นนะครับ มาบอกปัญหานะครับเครื่องที่ติดยาก นะครับ มันจะเกี่ยวน้ำมันนะครับเกี่ยวน้ำมัน อันนี้เป็นเข็มน้ำมันนะครับตอนนี้เปิดเปิดไว้ประมาณเดี๋ยวเอาเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณรอบครึ่งนะครับรอบครึ่ง ตอนนี้ผมจะ รอบครึ่งออกมารอบครึ่งเหมือนเดิมนะครับ มีรอบครึ่งเหมือนเดิมนะครับมาสตาร์ทดูนะครับ ยกน้ำมันขึ้นก่อน เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ อันนี้น้ำมัน ตอนตอนเอาไปเก็บ ก็ เข็มน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ก็ทำงานทำงานได้นะครับแล้วก็ไปเก็บเลย นะครับแล้วตอนนี้มันติดมันไม่ติด ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับให้เราคลายเข็มน้ำมันนะครับ เข็มทองเหลืองนะครับ เข็มทองเหลืองตัวนี้ให้คลายรอบออกมาอีกนะครับ ตอนนี้มันอยู่ประมาณ รอบรอบครึ่งนะครับ ก็ผมจะคลายออกมาอีกประมาณ อีกรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เวลามันติดแล้วค่อย มาตั้งใหม่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผ้าปั๊มมันจะติดเหนียว นะครับ ที่ดึงน้ำมันขึ้นจากถังนะครับ แล้วทำให้น้ำมัน ขึ้นมาละลายผ้าปั๊มแบบมันติดเหนียว ไม่ได้มันก็ไม่สะบัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำมันขึ้นเยอะๆน้ำมันจะดันขึ้นมาเยอะ แล้วจะมาโดนผ้าปั๊มที่มันเหนียวๆจะละลายตัวแล้วก็มันจะดีดได้ พอติดปุ๊บเราก็ มามามาปรับคืนนะครับปรับจูนคืนนะครับ อันนี้คลาย มาคลายเข็ม เข็มเบานะครับเบาเร่งก่อนนะครับนี่มันจะเร่งไปไหม ครับเรามาตั้งใหม่นะครับ มาดูนะครับคลายน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ต้องชกก่อน ปรับเร่งอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราคายน้ำมันเยอะมันจะเบามากนะครับ ต้องปรับให้เร่งสักหน่อยนะครับแล้วก็มาตั้งใหม่เวลา ติดเครื่องและได้นะครับ มาลองดูครับ อันนี้ครับคายน้ำมันแล้วนะครับ แล้วผมปรับเร่งหน่อยเบาเบาก่อนนะครับเบาก่อน เบาลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาปรับน้ำมันคืนนะครับ ปรับน้ำมันคืน ผมเปิดมาหนึ่งรอบนะครับเมื่อกี้ก็เอาคืนไป ให้มันอยู่ระดับเก่านะครับ อยู่ระดับระดับเก่านะครับระดับเก่าแล้วแล้วก็มาคลาย คลายตัวเบานะครับให้เบาให้เครื่องเบาลงนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเครื่องที่ติดยากครับ อย่างนี้นะครับ ก็เบาลงอีกนะครับมันเร่งไปเยอะ นะครับ ก็เบาลงเยอะ ถ้าเสียงเขา ไม่แน่นเราก็เอาน้ำมันเข้าสักหน่อยนะครับ น้ำมันเข้าอีกสักหน่อยให้มันเสียงแน่นน้ำมันมันจะผิวบางมันจะแรงดีครับ นี่ครับมันก็โอเคอย่างนี้นะครับเครื่องที่ติดยากนะครับ ให้มาดูจุดน้ำมันนี่นะครับ ตั้งคายน้ำมันมันติดแล้วก็ ปรับคืนใหม่นะครับแบบว่าเราตั้งจูนน้ำมันให้มันได้ที่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ทิ้งไว้นานมาติดกันนะครับ ปกติเราทำงานได้แต่วันนี้มาทำ มันติดไม่ได้แล้วก็แค่นี้ครับ น้ำมันอย่างเดียวนะครับพี่น้อง นะครับ มาดับเครื่องก่อน นะครับ มิตซูบิชินะครับ เครื่องเล็กๆครับ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับก็เป็น ของ Made in Japan นะครับ ใช้งานดีมากครับเครื่องเล็กๆเครื่องนี้ก็แรงครึ่งนะครับ เครื่องเล็กแต่ มหาศาลนะครับกำลังจัดดีด้วยครับเบาด้วยนะครับเล็กๆ ครับผมสำหรับงานนี้ก็ ลุล่วงไปนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ สำหรับลานวัดวันนี้นะครับ ตัดได้เต็มที่มาร่วมแรงร่วมใจกันหลายคนนะครับพี่น้องชาวบ้าน นะครับมา ช่วยกันอันนี้ก็ เหลือนิดหน่อยครับที่ยังไม่กลับนะครับ เด็กๆชาวบ้านกลับหมดแล้ว เหลือแต่ผู้ใหญ่นะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยเหลือนะครับ ผู้นำหมู่บ้านแล้วก็กรรมการหมู่บ้านนี่แหละครับอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังจะกลับเหมือนกันเสร็จแล้วนะครับ เที่ยงพอดี ก็ มาทำบุญนะครับวันนี้ พัฒนาวัด ให้ ดูดีขึ้นนะครับ ก็ นักพัฒนาอย่างว่านะครับก็ต้องช่วยกันสาขาสังฆทานนะครับ ก็มีเครื่องอันนี้ก็ ของผู้ช่วยก็ควบด้วยมาจิต้านะครับ อันนี้ก็ของผมหิ่งห้อยอีสานก็มิตซูบิชิ อันนี้ก็ของกรรมการอันนี้คงเป็น สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ มันหายตัวหนังสือ สำหรับผู้ใหญ่นะครับต้องใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ควบด้วยสี่จังหวะเลยครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า Honda สี่จังหวะนะครับอันนี้ของผู้ใหญ่นะครับ ผู้นำหมู่บ้านก็เป็นของ หมู่บ้านห้วยช้างเผือกนะครับ หมู่ที่เก้าตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันมากๆครับสวัสดีครับ